ล่าสุดคุณปรเมศวร์อินทรชุมนุมผู้ตรวจการอัยการกรรมการบริหารเนติบัณฑิตสภาเนี่ยออกมาให้ข้อมูลแบบนี้ ว่าข้อหาดังกล่าวเนี่ยที่มีอัตราโทษปรับสูงสุดคือ 20,000 บาท ไม่อยู่ในอำนาจของพนักงานสอบสวนอยู่แล้ว
อ้าว
เพราะพรบควบคุมโรคติดต่อได้บัญญัติในมาตรา 37 วงเล็บ 4 ประกอบกับมาตรา 57 ว่า เมื่อพนักงานสอบสวนพบความผิด ให้ทำการจับกุมไว้ก่อนนะ
ค่ะ
แล้วขอเปรียบเทียบปรับ แต่ต้องส่งให้กับอธิบดีกรมควบคุมโรค
อืม
เป็นคนเปรียบเทียบว่าจะปรับเท่าไหร่
ค่ะ
เมื่ออธิบดีกำหนดค่าปรับเท่าใดแล้วก็ให้ส่งเรื่องกลับไปที่สถานีตำรวจ
อืม
ถ้าผู้ถูกจับยินยอมเสียค่าปรับตามที่กำหนด
ค่ะ
ก็ปรับก็จบ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ยอมก็ต้องส่งฟ้องอัยการ
อา
และก็ไปขึ้นศาลแขวง
ค่ะ
เพื่อให้ศาลแขวงเนี่ยเป็นผู้ พิจารณาเองว่าจะลงโทษหรือไม่ลงโทษอย่างไร
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ไปปรับนายก 6,000 หรือไปปรับชาวบ้านที่นครพนม 6,000 หรือไปปรับวัยรุ่นเมื่อสักครู่ที่จันทบุรีคนละ
อืม ค่ะ
6,000 ไม่ถูกต้อง ไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่อำนาจของตำรวจ
อา
คนที่จะเปรียบเทียบปรับคืออธิบดีควบคุมโรค
ค่ะ
เอาตัวนี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ยุ่งนะฮะ
อืม
อันนี้ยุ่งนะครับ ถ้าเอาตาม คุณปรเมศบอกเนี่ย ก็หมายความว่า เราไม่ต้องจ่ายนะครับตรงนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องบอกว่าเนี่ยอัยการเขาบอกมาบอกว่า ผมทำผิดใช่ครับ
ค่ะ
แต่การจะเปรียบเทียบปรับผมเนี่ย
ค่ะ
ต้องให้อธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ย เป็นคนเปรียบเทียบ
ค่ะ
ไม่ใช่พี่
เออ
พี่ต้องไปส่งให้อธิบดีก่อน
ค่ะ
และอธิบดีถึงจะส่งเรื่องกลับมาที่โรงพัก
อืม
แล้วพี่ถึงมาบอกผม
อืม
ว่าผมต้องจ่ายเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าผมอยากจ่ายผมก็จ่ายแต่ถ้าผมจะสู้
อา
พี่ก็ต้องฟ้องผม
เออ
แล้วก็ไปสู้กันที่ชั้นอัยการแล้วก็ที่ชั้นศาลต่อ
ค่ะ
อันนี้จะวุ่นนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่า ด้านหนึ่งเนี่ยมันคงเป็นการประกาศออกมาที่ค่อนข้างฉุกละหุก
อืม
แล้วก็เจ้าหน้าที่หลายคนก็ไม่ได้มีความพร้อม
ค่ะ
อันนี้ยุ่งฮะ
ค่ะ
แต่ว่า 6,000 เนี่ยมันก็เยอะนะ
มันเยอะค่ะก็เหมือนที่พูดเมื่อสักครู่ไงเพราะว่านอกจากว่าขึ้นศาลกรณีที่จังหวัดภาคใต้อะแต่จำจังหวัดไม่ได้ขออภัยคือตอนนั้นศาลเปรียบเทียบปรับไป
ครับ
4,000 บาท
ครับ
แต่เมื่อวานข้อมูลเจ้าหน้าที่ตำรวจบางท่านก็บอกว่าบางทีมันก็ปรับไม่ถึง 6,000 บาทหรอกแต่ขอให้ปรับไม่น้อยกว่า1 ใน 3ก็คือขั้นต่ำ 2,000 บาทก็ได้
ครับ
มันก็จะมีข้อมูลตรงนี้อยู่สรุปแล้วต้องปรับเท่าไหร่คำถามใหญ่ๆเลย
สรุปตอนนี้ถ้าเอาตาม อธิบดีปรเมศบอกเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็คือ ต้องให้อธิบดีกรมควบคุมโรคเป็นคนเปรียบเทียบปรับ
อา ค่ะ
ไม่ใช่ตำรวจ
ค่ะ
ส่วนอธิบดีจะเปรียบเทียบเท่าไหร่เนี่ย ก็สุดแท้แต่ท่านนะฮะตามกฎหมายนะครับอ่ะเดี๋ยวรอพิจารณากันต่อนะฮะคุณผู้ชมครับ